วัน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยวินฟิจิเฟอร์ต้องไปว่าคนจัดการแข่งขัน
อืม
ไม่เกี่ยวกับสโมสรนะ
ครับ
เพราะว่านักเตะของราชบุรีเองก็ต้องมาเล่นลีกคัพเหมือนกัน
อืม
ตรงนี้มันว่ากันไม่ได้ถูกไหมพี่บีแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เอาเป็นว่าสรุปเนี่ยเขาเรียกนักเตะมาใหม่มีฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยเข้ามาแทน
ครับ
มีนักเตะอย่างเอกพันธ์อินทเสน
ชาเดชมิตร
วิชยาเดชมิตรอาทิตย์สุนทรพิษ
อืม สุมัญญา
สุบัญญาบริสายอะไรพวกนี้ก็จะเข้ามาแทน
ครับ
สามสิบห้าคนก็
เชอรี่ด้วยไหมเชอรี่อ่าเชอรี่ด้วย
เชอรี่ด้วย นะครับ
ครับ
แล้วก็ทีมชาติไทยล้มแผนเก็บตัวที่ไปเชียงใหม่นะฮะไม่ไปเก็บตัวเชียงใหม่แล้วนะครับ
ครับ
โดยจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องสมาคมฟุตบอลเขาบอกว่าจะหาทีมที่แข็งแกร่งมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
ครับ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะอุ่นกับของแข็งก่อนเลยเจอกับแชมป์เก่าคือมาเลเซีย
อืม
อีกสองนัดก็เป็นของแข็งเหมือนกันนะวันที่สิบสี่เจอกับภูฏานนะฮะแล้วก็วันที่สิบแปดเจอกับบังกลาเทศนะครับแข็งไหมครับพี่
อืม ก็น่าจะแข็งนะ
ครับ
นะฮะ น่าจะ <laughs> อ้าวก็ลองดูตามสภาพอ่ะ
คือบังกลาเทศเนี่ยถ้าชวนมาแข่งกาบัดดี้ตีจับเนี่ยผมว่ามันทีมชาติไทยได้ประโยชน์มากเลย
เอ๊ะ เฮ้ยเขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะเขาก็ต้องใช้ได้แหละแหม
เหรอ อ๋อโอเคโอเค
อ่ะผมก็บอกว่าข่าวที่ออกมานะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่านดูแล้วเนี่ยในเรื่องของการถอนตัวของนักฟุตบอลบุรีรัมย์เนี่ย
อ่า ครับ
นะครับถ้าเป็นข่าวที่วินนี่ตามข่าวที่วินนี่ให้เนี่ยไม่เป็นผลดีกับบุรีรัมย์นะ
อืม
ผมจะบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
คือเขาก็ออกมาโต้เท่าที่ได้ยินนะคุณทัศเทพเองก็บอกว่าก็คุยกันคือมันคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ผมไม่รู้ว่าไม่รู้เรื่องคำว่าไม่รู้เรื่องนี่คืออะไร
อืม แล้วคนหนึ่งพูดเยอรมันนะบ้าอีกคนหนึ่งพูดอังกฤษ
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบครับ
เออนะครับคือมันจะไม่เป็นผลดีเพราะคนเขา เขาก็จับตาดูว่าเอ๊ะบุรีรัมย์มันคนละขั้วสมาคมฟุตบอลหรือเปล่า
ครับ อืม
คนละขั้วกับทีมชาติหรือเปล่า
คือจริงๆนะ พี่บีเขาก็มีการพูดกันแล้วว่ามันมีความคิดที่อุบาทเกิดขึ้น
อืม คือ
คือมันมีการพยายามคิดที่บอกว่าเฮ้ยทีมที่มันอยู่ตรงข้ามเนี่ย
อืม
สมาคมฟุตบอลเนี่ย
อืม
มันจะมีการเล่นล้มกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มันตั้งแต่เกมที่อุ่นเครื่องเสมอเอ่อเกือบเกือบแย่
อ่า
ที่เจอกับลาวอ่ะ
อืม
มันเริ่มมีคำพูดนี้เกิดขึ้นแล้วไง
อ่า
แล้วตอนนี้มันก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีความคิดนี้เกิดขึ้นในบรรดาผู้บริหารหรือใครหรือเปล่า นะ
คือเล่นให้ล้มเนี่ยผมว่าผมว่าคงไม่นะคงไม่มีใครที่จะคิดทำลายประเทศชาติขนาดนั้นแต่คำว่า
ครับ ก็นั่นเลย
ตัวนักฟุตบอลเองเล่นไม่เต็มที่เพราะว่าอาจจะเกิดจากตัวเขาเอง
อืม ครับ
เกิดจากจิตใต้สำนึกของตัวเขาเองว่าเขาเหมือนกับว่า เล่นทีมชาติแล้วมันเดี๋ยวกลัวเจ็บไปเล่นสโมสรไม่ได้หรือว่ามีผลอะไรอย่างนี้ผมว่าอันนี้มีเปอร์เซ็นต์เป็นมากกว่า
ครับ ใช่ไหม
แต่เรื่องของผู้บริหารทีมหรือใครคิดจะไปเล่นโค่นใครล้มใครเนี่ย
ไม่มีหรอก คือผมว่า
ว่าไม่มีนะฮะไม่มี
คนที่คิดอ่ะคนที่คิดได้เนี่ยก็สงสัยตัวเองเคยทำมาฮะ
อืม คงไม่มีอ่ะคงไม่มีแต่ว่าเนี่ยถึงกรณีอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่ามันเป็นไม่เป็นผลดีต่อบุรีรัมย์นะผมว่าผมว่าควรจะมีการแถลงเพราะคนเขาก็จะจับตาแล้วว่า
ครับ จริงๆอ่ะ เดี๋ยวมีแน่
อ่ะอย่างกรณีของแอนโทนีใช่ไหม
อืม
อย่างกรณีของใครสองคนอ่ะอีกคนหนึ่งใครอ่ะที่บอกเจ็บอ่ะสุรัตน์อ่ะ
ครับ สุรัตน์ อืม
คนก็จะบอกเอ้าทำไมนัดนี้ลงได้อะที่ชิงโตโยต้าทำไมเล่น
อืม ครับ
เอฟ เอ คัพลงได้
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็
อันนี้มันก็ต้องถูกถูกจับแล้วก็จะถามมีศิวรักษ์กับไกรคนอดิศักดิ์ไกรสอน
อืม ครับ
จะไปเลสเตอร์แล้วคุณไปหลังจบซูซูกิไม่ได้เหรอ
อืม อืมมันมันเป็นคำถามหมดไง
มันจะเกิดคำถาม มากมายที่กลับมา
นะฮะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะผมมองอย่างหนึ่งว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยคุณต้องทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมันมีค่าที่คนอยากจะไปเล่นมากกว่านี้แล้วนะ
อืม อ่า
เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการปฏิเสธเยอะเกินไป
ครับ
แล้วก็วินฟรีดเจเฟอร์ก็รู้สึกตัวช้าไปนิดนึงนะฮะจริงๆถ้ารู้สึกตัวว่ามันจะมีปัญหาอย่างนี้ตั้งแต่ตอนฟุตบอลโลกเนี่ยเราอาจจะได้ลุ้นในนัดเจอโอมานไปแล้วก็ได้
ครับเอาผมสังหรณ์ใจว่าวินนี่อาจจะอยู่กับเราแค่สิ้นปีนี้จบซูซูกิครับอ่ะเขาอาจจะไปที่อื่น
ใช่ไหม ก็คงไม่ตกงาน ผมว่าคงไม่ตกงาน ก็คงจะไม่ตกงานแน่นอน
ก็อยู่อาจจะเล่นในไทยลีกนี้
อาจจะ
มีทีมรองรับแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่าเขาก็อาจจะ
ให้เขาฟังอยู่นะเขาดูอยู่นะคุณพูดอะไรเขาดูอยู่นะ
แต่สมาคมอาจจะแยกทางกันหรือเปล่า ไม่ผมคาดเดาเอาไง
เขามี translator นะ
คาดเดาเอาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ก็เห็นใจเขามาตลอดนะ
เหรอ อ๋อ ครับ
ในเรื่องของการที่เขา เรื่องของไม่ได้รับความร่วมมือ
แม่เรื่องนี้คุยกันยาวพี่
อ่า
เวลาไม่ทันแล้ว
ครับ
ไปเบรกก่อน
อ่า
เดี๋ยวช่วงไทยลีกจบปุ๊บเนี่ยทีมชาติเนี่ยเรามีคุยกันยาวๆ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
อ่ะวันนี้เบรกก่อนเบรกก่อนนะฮะ
ต้องต้องต้องบอลไทย ต้องต้องต้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ต้องต้องต้องบอลไทย
ออมซ่ามาทั้งแก๊ง รายการ comedy กีฬาที่มีความฮามาเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมเปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมสนุกกับเกมชิงของรางวัลสุดพิเศษ พบกับออมและพี่ๆชาวแก๊งในสดๆ ทุกคืนวันอังคารตั้งแต่เวลา สามทุ่มถึง สี่ทุ่ม ทางช่อง tsportsch ที่นี่ที่เดียว
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับความสวยและความเลิศ
และความฮา
รายการกีฬาดีมีสาระ มีธรรมะเต็มเปี่ยม
พบกับพวกเราได้ทุกคืนวันอังคารเวลาดีประมาณสี่ทุ่ม
พ่อผมคนนี้มีทีเด็ดมาฝาก
กับรายการ
Nothing Show Time
True Sport ให้คุณเต็มอิ่มกับหลากหลายกีฬาชั้นนำตลอดทั้ง สาม เดือน กันยายนพบสุดยอดความยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ตุลาคม ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกกับภารกิจชิงตั๋วรอบสุดท้ายไปเตะที่บราซิล พฤศจิกายน ระเบิดฟอร์มแกร่งกับเทนนิสไทย เอ ที พี World Tour Final อัดแน่นกับรายการใหญ่ตลอดทั้ง สาม เดือน Live and Exclusive ที่นี่ True Sport
อ d มัสเวิลด์ร่วมกับอสมท ขอเชิญชวนชาวไทย ร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ครั้งแรก ในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน ฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์ สองพันสิบสอง ส่งเสียงเชียร์ให้กึกก้องแผ่นดิน ไปกับสุดยอดทีมฟุตซอลสัญชาติไทย ชิงชัยกับนักฟุตซอลระดับโลก ร่วมถ่ายทอดสดภาพแห่งความภาคภูมิใจโดย tsportsch Channel และ โมเดิร์นไนน์ ที วี เริ่ม หนึ่งถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ รวมพลังใจฟุตซอลไทย สู้ฟุตซอลโลก
Morning News กีฬาภาคเช้า Sport Highlight เที่ยงวันทันเกม Sport Headline ข่าวร้อนกีฬาดัง และคอลัมนิสต์ผู้มากด้วยประสบการณ์ Sport Special ข่าวกีฬาภาคภาษาอังกฤษ ครบเครื่องทุกรสชาติของกีฬา ครบครันทุกความเคลื่อนไหวทั้งไทยและเทศ กับทีมข่าว T-Sport
ส่องส่องส่องบอลไทย ส่องส่องส่องบอลไทย คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็น ส่องส่องส่องบอล
เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะ
ไปดูโปรแกรมเลยดีกว่าพี่อ่าเวลาไล่มาแล้วนะฮะ
ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลแข่งขันกันในวันอาทิตย์นะครับคู่เอกคู่เดียวไปเลยฮะเทโรเจอกับเมืองทอง
ครับ
เมืองทองจะทำสถิติได้เปล่าว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนดิวิชั่นหนึ่งก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วทุกอย่างจบไปแล้วไปลุ้นสงขลานะครับส่วนดิวิชั่นสองก็อย่างนี้ฮะเชียงใหม่บ้านผมต้องชนะครับ ไม่งั้นแย่เลยนะฮะกลุ่ม บี ก็มีนะฮะตรังกับอ่าก็ไล่เรียงกันไปเนาะอ่ะเป็นโปรแกรมการแข่งขันวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีเรื่องดีๆมานำเสนอเหมือนเดิม
ครับ
กับโครงการ Sport Hero วันนี้เราไปเจอกับนักกีฬาคนไหนไปติดตามกันเลยครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับ ผมเป้สถาพรสวัสดิ์สำราญกับ Sport Hero สกู๊ปพิเศษ ที่จะพาคุณไปพบกับนักกีฬาที่เป็นฮีโร่ของคนไทย วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Sport Hero สาวชาวใต้เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ขอบอกว่าเนี่ยลีลาการเล่นเธอเร้าใจมาก ไปชมกันเลยครับ สุธาสินีเสวตบุตรเก็บประสบการณ์แข่งขันระดับเยาวชนทั้งในและต่างประเทศ จนสามารถยืนอยู่อันดับต้นๆของหลายการแข่งขัน ไม่แพ้ชาติมหาอำนาจทางกีฬาเทเบิลเทนนิสแม้แต่น้อย
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงสุธาสินีเสวตบุตรค่ะ เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ ผลงานที่ภาคภูมิใจที่สุดก็ตอนที่ไปแข่งเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่หกขวบค่ะ แม่แนะนำให้ไปเล่นก็เพราะว่ามีญาติญาติอะค่ะ ก็มาเล่นเล่นอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็แนะนำไปเล่นกับอาจารย์แกวัน ก็พี่เขาก็มีผลงาน ก็แม่ก็ลองให้ไปเล่นดูค่ะ ก็เลยเล่นมาเรื่อยๆ ก็ที่หลงไหลก็เพราะว่า มันเร็วดี <laughs> ชอบตอนที่มันเร็ว ก็ปัญหาตอนฝึกซ้อมก็มีหลายอย่าง ก็พยายามแก้ไขปัญหา เช่น เช่นพ็อปลูกตัดแล้วตาม ก็พยายามฝึกซ้อมบ่อยๆ ปัญหาตอนแข่งขันก็ มีบ้างตอนเจอคู่แข่งที่ที่เคยแพ้ ก็ก็ต้องทำสมาธิให้นิ่งแล้วก็ พยายาม ก็ได้เข้าร่วมโครงการ Sport Hero มา ห้า ปีแล้วค่ะ เข้าร่วมตั้งแต่อายุประมาณ สิบสาม ปีค่ะ ที่อยากอยู่ในโครงการ Sport Hero ก็เพราะว่า มีการสนับสนุนในเรื่องการฝึกซ้อม เช่นค่าตอบแทนการฝึกซ้อม แล้วก็ มีส่งแข่งต่างประเทศด้วย ก็ให้สนับสนุนทุกเรื่อง ก็เรื่องอุปกรณ์การฝึกซ้อม ก็อย่างเช่นเสื้อผ้า Sport Hero มันช่วยลดค่าใช้จ่ายใน ในการเดินทาง แล้วก็ได้มีเงินเดือนเก็บด้วยค่ะ สำหรับกกทก็มีช่วยเหลือทางด้าน ถ้าสมมติเราไปเก็บตัวฝึกซ้อม ที่กกทก็สามารถเข้าไปฝึกซ้อมได้ แล้วก็ถ้าไปเล่นเวทหรือฟิตเนสก็สามารถเข้าไปใช้อุปกรณ์ได้ น้องๆคนไหนที่อยากเป็นทีมชาติเหมือนพี่ก็ ตั้งใจฝึกซ้อม มุ่งมั่นทุ่มเทในกีฬานั้นๆ แล้วก็ถ้ามันจะเหนื่อยแค่ไหนก็อดทนไว้ค่ะ ผลที่ตามมามันจะดีเองค่ะ
ผลงานของสุธาสินี จะตอนแรกๆก็จะเป็นเรื่องของในระดับนานาชาตินะ ก็จะไปแข่งที่ญี่ปุ่นชิงแชมป์เยาวชนโลกซึ่งในรุ่น สิบห้า ปีเขาก็สามารถเข้ารอบ เข้ารอบรองชนะเลิศได้ก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาได้มาได้มาถึงทุกวันนี้เพราะเขาได้ได้ทุนของ ไอ ที ที เอฟ สหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติไปในไปในการแข่งขันและการฝึกซ้อม สี่ ปี ซึ่งเป็นแมตช์ที่ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเขา ส่วนแมตช์ที่ เขาประสบอะไรก็คือแชมป์เยาวชนโลกประเภททีม นะครับประเภททีมในรุ่น สิบห้า ปี แล้วก็ ยูทโอลิมปิก นะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายของยูทโอลิมปิก โครงการ Sport Hero ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ทำให้ ผมแล้วก็นักกีฬา Sport Hero ทั่วไปเนี่ยมีกำลังใจ ที่ที่จะพัฒนางานของตัวเองเช่นโค้ชก็ตั้งใจฝึกซ้อมให้นักกีฬามากขึ้นนักกีฬาก็มีความรับผิดชอบในการฝึกซ้อมมากขึ้น
ด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยมมีความอดทนและความตั้งใจ จะทำให้สปอร์ตฮีโร่มีผลงานที่เป็นเลิศไม่แพ้คนอื่นแน่นอนครับ
อืม
อ่า
ชอบพิธีกรอ่ะ
ฮะ
น่ารักดี
โหตายแล้ว
เฮ้ยผิดแปะ <laughs> ไม่ใช่ก็ชอบแต่ดูเขาบุคลิกก็ดี
ตายแล้ว อ่ะไปดูผู้โชคดีเลยดีกว่านะครับข้อความวันนี้ครับไม่ต้องบินให้สูงเท่าใครเขานะครับจงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
อืม ครับ อืม
อีสานสู้ๆนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด เก้า สาม ศูนย์ สองกล้องบอลไทย
ครับ
ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับขอบพระคุณผลิตภัณฑ์จากคีล่านะครับขอบพระคุณอีสานยูไนเต็ด
อืม
ที่วันนี้สนับสนุนของรางวัลให้กับรายการของเรา
ใช่แล้วครับแล้วก็ขอบคุณขอบพระคุณทุก เอส เอ็ม เอส
ครับ
ที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยหรือว่าทีมที่ท่านรักนะครับคุยกับเราได้
ครับ
นะครับมีคนฝากมาถามเรื่องของการอบรม C License นะฮะถ้า
ฮะ
ผมว่าถามผมอาจจะไม่กระจ่างเท่ากับลอง โทรศัพท์ลองไปถามทางสมาคมฟุตบอล
ครับ
ดูนะครับว่าเขาจะเปิดมี C License มันก็ได้ยินได้ยินข่าวแว่วๆมา
เดี๋ยวมีข่าวแล้วจะไป
ถ้ามีรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปเสาะหามา
จะไปบอกในแฟนเพจของรายการแล้วกัน
อ่าลองลองไปสาวหามาให้ดูนะ
นะครับ ครับแล้วก็รู้สึกรายการของเราในช่วงฟุตซอลโลกเนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อาจจะหายจากหน้าจอไปบ้างนะฮะเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดยังไงก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่แฟนเพจของส่องกล้องบอลไทยแล้วกัน
ครับ ครับผมวันนี้นะครับผมบีบอกงครับแล้วก็บับเบิ้ล
นะครับ ยิ่งรักรักสวนครับ
หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
ผมมาริศ ศิริวิภาส